คีย์บอร์ดใหม่ สอง รุ่นจาก AULA ครับวันนี้ราคาเบาๆนะ อันเนี้ยเริ่มต้นที่ เอส หนึ่งศูนย์ แล้วกันนะ อุ๊ย ราคาแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเอง แต่คุณได้ Mechanical Keyboard อันเนี้ยร้อยปุ่มชิดใช่ไหม Color เป็น Black Gray Orange ครับ มีสีดำ สีเทา แล้วก็สีส้มตรงนี้สวยงามเนาะ feeling ในการกดเนี่ย มันจะเป็น Tactile Brown Switch กดแรงไปหน่อย อันนี้คือ Mechanical Switch จริงๆ ผมแกะให้ดูเลย ราคาแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเอง ปึ๊บ เห็นไหมนี่ Brown Switch ชัดเจนนะ นี่คือ Brown Switch แต่ถ้าเอาโหดกว่านั้น ตัวใหม่เลยครับ AULA Mountain เอส เก้าสิบแปด มีเลือก Black กับ White อันนี้คือสีดำ อาร์ จี บี ปรับได้ ยี่สิบสี่ แบบ และมี Gasket หรือว่าประเก็น feeling ในการกดเนี่ย มันจะดีขึ้นนุ่มขึ้นแบบเห็นได้ชัด มี knob ขึ้นมา อันนี้ volume ได้ กดปุ๊บเปลี่ยนไฟได้อะไรอย่างนี้ได้ เห็นปะปรับ สอง แบบได้แล้ว ปรับแบบปรับนี่ได้อยู่แล้ว อันนี้ แปดร้อยเก้าสิบ พอมาอันเนี้ยก็จะมีปุ่ม knob เพิ่มให้ เหลือ เก้าสิบแปด คีย์ ราคาเนี่ยไม่แพง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสำหรับ AULA เอส เก้าสิบแปด เมื่อกี้ไอตัวนี้คือ Tactile สอง จังหวะเป็น Brown Switch แต่ตัวเนี้ยจะเป็น Linear นะครับ ตามชื่อมันเลย Red Switch Linear Hot Swap เหมือนเดิม นี่ สีแดง Linear ก็คือใช้แรงกดน้อยกว่า แล้วก็จังหวะเดียว ปุ่มมันจะเงียบ เพราะดีเนาะ อันนี้จะเชื่อมต่อแบบมีสายเท่านั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็น tri mode ครับ หรือว่า three mode นั่นเองเห็นไหม มันจะมีปุ่มปิดเปิด มี Type C แล้วก็มี receiver ด้วยดังนั้นเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสำหรับ AULA เอส เก้าสิบแปด Red Switch Linear หรือ แปดร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับ AULA เอส หนึ่งร้อย Tactile Brown Switch ครับ จาก iHAVECPU ครับ